ครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องนะครับเมื่อนี้ พาพี่พี่น้องนะครับ ผมมาชม เอ่องัวงามนะครับมาชมงัวงามอีกคอกหนึ่งนะครับพี่น้องสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับช่องสอเจริญชัย ชาแนล นะครับพี่น้องเมื่อนี้ อ่าสิมาเปิดราคานะครับมาเปิดราคาแม่ลูกนะครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องนะครับพอดีทั้ง เอฟ ซี เพิ่นนะครับได้ติดต่อเข้าไปนะครับบอกให้มาไทยฝากพี่ฝากน้องเนี่ยนะครับเปิดราคานะครับแม่หัวหล่นนะครับเห็ดเขานะครับแม่นะครับผมแม่ลูกนะครับผมอ่าเพิ่น สูงให้เบิ้งนะครับพี่น้อง ร้อยสี่สิบบวกกันนะครับความสูงเนี่ยเนาะเพิ่นเจ้าของไม่ได้วัดนะครับหัวหล่นนะครับเห็ดเขานะครับพี่น้อง นะครับกับลูกเพิ่นนะครับกับลูกเพิ่นนะครับแม่ลูกนะครับลูกเอ่อลูกสามเดือนนะครับเนาะ
ครับ
ลูกสามเดือนเอ่อแม่ว่าขั้นในท้องอีกเนาะ
ครับ
แม่ขึ้นจักรอบไปครับแม่เพิ่น
เป็นลูกสิขึ้นแล้วครับผมบ่ได้หัวซ่าเที่ยงคนค่าเหตุงานครับ
เด้เอาเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้หัวซ่า
ว่ามันปีละลูกไปแล้วเนี่ย
อืมนะครับติปีละลูกอยู่แล้วอันนี้คือเจ้าของเพิ่นขายเองนะครับงัวเพิ่นเลี้ยงอ่าอยู่นี่เลยบ่แม่นครับงัวเขางัวหลักเลยนะครับพี่น้อง
ว่าของว่ารัก เราลูกกอดตัวเลย
นะครับบ่ได้ว่าจับมาแล้วขายไปนะครับ ผมก็เลยสิมาทายฝากพี่ฝากน้องเบิ่งนะครับหาพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับกำลังมองหาอยู่นะครับ ว่าแม่ลูกนะครับแม่บ่ทันได้ผสมนะครับแม่ยังท้องว่างลูกสามเดือนนะครับเนาะ สามเดือนนะครับพี่น้องโบดนะครับโบดดีอยู่นะครับพี่น้องเอา เบิ่งขีบหูนะครับเบิ่งเพิ่นอยากเอาส้มจักหน่อยนะครับลูกกินนมนะครับพี่น้อง เบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับขีบหูดำนะครับพี่น้องขีบหูดำหัวโลนเห็ดเขาครับผม เบิ่งเครื่องนะครับ จิ้มดำนะครับพี่น้องนะครับจิ้มดำ จิ้มดำนะครับก็อยากส้มจักหน่อยนะครับพี่น้องส้มจักหน่อยพอดีลูกเป็นกินนมลูกได้สามเดือนนะครับลูกนี่คือลูกสาวนะครับลูกสาวสามเดือนลูกทศพลนะครับเนาะ
ตะพ้นครับ
ลูกทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกนะครับของโชคนิมิตฟาร์มนะครับพี่น้องนี่ลูกเพิ่นนะครับ
ไปหายมีรอด
ไปหายแต่ว่าหลอดมีนะครับเอา เดี๋ยวขันผู้ใดเสียวเดี๋ยวผมจะสอบถามราคานะครับให้พี่น้องไปโทรมาสอบถามกันเบิ้งนะครับมาคุยกันเบิ้ง นะครับแม่ลูกคู่นี้เอายางไปใส่กันเบิ้งนะครับโอ้สวยอยู่เด้อครับลูกก็ได้ นะครับถือว่าเก่งอยู่นะครับลูก สามเดือนนะครับพี่น้อง แม่ลูกคู่นี้เปิดไว้หลายปานใดครับ
อยากสิบสองครับ
อยากสิบสองนะ
ครับอยากที่หรอครับ
เอาราคาอยากสิบสองพี่น้องนะครับผมแต่ว่าจังมาต่อรองกันมึงเอาเนาะ
ได้ครับได้ครับ
หมองเสียวก็มีนะครับหมองเสียวก็มี ถ้าพี่น้องเสียวนี่มีรถรับส่งให้บ่ทั้งเฮา
นี่ครับ
มีอยู่เนาะครับเนาะพอติดต่อรถได้อยู่นะครับพี่น้องเอานะครับผม เพิ่นเปิดใบสิบสองนะครับราคาอยากนะครับพี่น้องแต่ว่า หมองเสียวก็มีนะครับพี่น้องจังโทรมาติดต่อสอบถามกันเบิ่งเอานะครับเอาเพิ่นจูงยางให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เอาจูงยางให้พี่น้องมันนะครับวนๆนะอ่าวนๆยางให้เบิ่ง นะ
รับประกันตอนนี้ครับวัตถุวัตถุของลูกก็ออกครับ
ครับผมรับประกันตำนี้ให้ทุกอย่างนะครับพี่น้องเปิดไว้สิบสองนะครับอันนี้ลูก ลูกสาวเพิ่นนะครับลูกสาวลูกทศพลนะครับ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก นะครับของโชคนิมิตฟาร์มนะครับของเสียตู่เพิ่นนะครับผม ได้สามเดือนนะครับก็ถือว่าให้ลูกค่อนข้างที่สวยอยู่นะครับพี่น้อง ลูกกับบดนะครับบดเต็มหมดนะครับเครื่องจิบหูดำนะครับจิ้มดำ นะครับลูกสาวเพิ่นนะครับพี่น้อง เอาผมก็ได้มาไทยฝากพี่ฝากน้องนะครับพอดีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นนะครับบอกว่า มีงัวแม่ลูกนะครับติดเปิดราคา นะครับไปไทยฝากพี่ฝากน้องนะครับว่าสั่นนะครับผมก็เลยได้แวะเวียนออกมานะครับ สอดส่องเบิ้งนะครับให้พี่ให้น้องนะครับหาพี่น้องท่านใดกำลังมองหาอยู่ นะครับปกติแล้วก็สิบ่ดนเนาะสิเสื่องนะผมว่านอนบ่
ครับครับครับ
นะครับก็ถือว่าผม
มันจ่อยบอกทีไหม
อ่ามันมันอยากส้มอยู่ครับมันอยากส้มอยู่ตัวแม่ก็ได้นะครับพี่น้องจอยอยู่ นะครับแต่ว่าใจลูกก็สวยดีนะครับพี่น้องเอาไป คุณไปเลี้ยงเบิ้งก็สีงามดีอยู่ผมว่านะครับโครงสร้างก็ถือว่า ดีดีอยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่าก็มีดังจักหน่อยนะครับพี่น้องท่านใดบติดัง นะครับแข้งขาดีนะครับรับประกันทุกอย่างเนาะ
ครับรับประกันทุกอย่างครับ
รับประกันทุกอย่างนะครับพี่น้อง
แข้งขาหมดลูกรับประกันให้ครับ
เอานะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ให้นะครับพี่น้องท่านใดนะครับสนใจ นะครับก็จังติดต่อเพิ่นมานะครับพื้นที่ตั้งเฮาอยู่บ้านหนองแวงนางเนาะ
ครับหลังโรงงานที่ซี่ครับบอกง่ายซะเนาะเอาง่ายซะ
ครับผมครับบ้านหนองแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง อาจังติดต่อเพิ่นมานะครับท่านใด
แถวปั๊มปตทนะครับ
ครับท่านใดสิอยู่ไกลก็จังแวะมาเบิ่งนะครับพี่น้องอยู่แถวปั๊มปตท นะครับผมทั้งบ้านหนองแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม เอานะครับพี่น้องสวยดีอยู่แม่เพิ่นก็ได้นะครับก็ใจลูกก็ ก็เจ๊งเติบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้นะครับผมจะฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อน นะครับพี่น้องสวัสดีครับ